สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยิน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pakcha House Channel ค่ะ วันนี้พวกเราสี่คนมาทำอะไรกัน <laughs> แต่จริงๆต้องขอบคุณคุณหนึ่ง Pakcha House มาก ที่พวกเราสี่คน Sophos Thailand นะคะ ได้เข้ามาอยู่ใน Product Portfolio ของทาง Pakcha House นะคะ
เอ่อ Sophos เอ็กซ์ จี นะปัจจุบันก็เราเราเรียกว่ามันเป็น next generation firewall แล้วกันนะครับก็หลักๆที่เป็นจุดเด่นๆของ
ค่ะ
Sophos เอ็กซ์ จี Firewall เลยก็คือเราเอ่อเน้นในเรื่องของ visibility หรือการมองเห็นเนาะเอ่อมีข่าวหนาหูเลยเนาะเรื่องของภัยคุกคามต่างๆ
อืม อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ransomware เป็นเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยที่
นะเราได้ยินกันบ่อยมาก
ใช่
ใช่
ค่ะ
ที่จะเข้ามาโจมตีนะ
เยอะมาก
อืม
ครับ
ลงทุกวันเลยนะข่าวเนี้ย
ใช
ใช่
ลง่ทุกวันเลย
ใช่
จริงๆจริงๆขออนุญาตตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยเรียกว่าตระหนักดีกว่าหลายๆท่านบางท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเราคงไม่โดนหรอก
อืม
โซลูชันราคานี้เราขยับไปก่อนดีกว่า แต่จริงๆพอมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้คุ้มเลยนะคะ
เป็นอย่างแรกคือเรื่องของ visibility เราสามารถเห็นข้อมูลได้เยอะ
ค่ะ
ถัดมาก็คือเรื่องของ
ค่ะ
security หรือเรื่องของเอ่อการเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ที่ที่เรามีเนี่ยเรามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเริ่มตั้งแต่เรื่องของการทำ control อ่า web control app control พวกนี้เราทำได้นะครับเรามีเรื่องของเอ่อการป้องกันพวกภัยคุกคามใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา
อืม
หรือพวกเอ่อช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pakcha House ก็อยู่กับหนุ่มๆของทาง Sophos ค่ะ จากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้เห็น Sophos กันไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ค่ะ Pakcha House มี solution ในส่วนที่เป็น Endpoint มานำเสนอนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า Endpoint คืออะไร จริงๆก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำคำนี้สักเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะคำว่า Endpoint เนี่ยเพิ่งได้ยินกันไม่น่าจะนานเท่าไหร่ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามีหนุ่มๆนะคะจากทาง Sophos มาช่วยไขข้อข้องใจให้ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับทางคุณปั้นนะคะ Country Manager จากทาง Sophos และคุณเม้งนะคะหนุ่มตีนะคะจากทาง Sophos เหมือนกัน เป็นทางด้าน System Engineer นะคะ คุณปั้นคะจากที่ทางพี่หนึ่งได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกอะค่ะ ตัว Endpoint เนี่ยมันคืออะไรยังไงคะ
ครับจริงๆแล้ว Endpoint เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของเรื่อง พี ซี Laptop หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอย่างที่พี่หนึ่งกล่าวครับ Endpoint เองหลายๆท่านอาจจะไม่เคยคุ้นหูหรือได้ยินกัน แต่ถ้าพูดถึง Antivirus เนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วบ้าง
อ่าแน่นอนเลยค่ะอันนี้มีมานานแล้ว
นะครับผมอ่า ถามว่า Antivirus มีหน้าที่ทำอะไรครับ Antivirus คือมีหน้าที่ในการป้องกันในเรื่องของไวรัสนั่นเอง หรือว่าคำว่า
อืม
Trojan Malware นะครับ อันนี้คือหน้าที่หลักๆของ Antivirus นะครับ แต่ทุกท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่า Ransomware อ่า
อ่าแน่นอนเลยค่ะเป็นข่าวโด่งดังกันมาอย่างต่อเนื่อง
นั้น ใช่ หลากหลายองค์กรนะครับ เจอ Ransomware คุณเจอแล้วหรือยัง
อ่า
อ่า
เอาถ้าเจอแล้วทำยังไงดีคะคุณปั้น
ปรึกษา Sophos
อ่
Okay.
ครับผม
า
อยากอยากจะรู้ว่า
โทรมาที่ Pakcha House เท่านั้นนะคะ
อยากจะทราบไหมครับว่า Sophos Solution ในการป้องกัน ransomware นั้นทำงานยังไง
อืม
ผมมี engineer รูปหล่อของผมครับในในช่วยในการไขข้อสงสัยตรงนี้ให้ครับ
Okay.
อันอันอันนี้อันนี้คือรูปหล่อแล้วใช่ไหมคะจากทาง
นะครับ
Sophos
หล่อแล้วครับผม
ค่ะ เชิญคุณเม้งเลยค่ะ
ถ้าไม่รูปจะหล่อกว่านี้นะครับ โอเคนะครับพอพูดถึงเรื่องของตัว Endpoint Protection นะครับ Sophos เนี่ยเราจะมี Product ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าตัว Intercept X นะครับ Intercept X เป็นเอ่อ solution ที่ตอบโจทย์เลยในการที่จะมาป้องกันนะครับเรื่องของการภัยคุกคามต่างๆ ที่มาโจมตีเครื่องภายในองค์กรของเราเนาะนะครับจริงๆเนี่ยนอกเหนือจากที่เมื่อกี้คุณปันบอกมีทั้ง พี ซี มีทั้งแล็ปท็อปนะครับจริงๆ รวมไปถึงพวกอุปกรณ์มือถือต่างๆด้วย Sophos ก็มีโซลูชัน Intercept X อยู่ในมือถือด้วยเหมือนกันนะครับลองไปโหลดลองไปเช็คกันดูนะครับ iOS กับ Android นะครับกลับมาที่ตัว Intercept X นิดนึงนะครับ Intercept X เนี่ย จุดเด่นของเราเลยนะครับก็คือเรามีอยู่ในเรื่องของการป้องกัน ransomware นะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะ detect ได้ทั้งในรูปแบบที่เอ่อเป็น known malware แล้วก็ unknown malware นะครับถ้าเป็น ransomware ที่เรารู้จักแล้วเนี่ยเราหยุดได้เลยตั้งแต่มันยังไม่ทำงาน แต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันมีพวก unknown attack มี advanced malware นะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะจับได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่มันก้าวขาเข้ามาในเครื่องเรานะครับเราจะตรวจจับจากพฤติกรรมได้นะครับพอเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันเป็น malware เราจะสามารถหยุด ransomware ได้ แล้วก็ restore ไฟล์ทั้งหมดที่โดนกินไปเนี่ยกลับมาให้ที่เดิม โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โห
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ
ดูเขาชาญฉลาดมากอืม
ใช่ครับ มันฉลาดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยปลอดภัยจากการโดน ransomware กินไฟล์ไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์ต่างๆ
อืม
พวกนี้เกิดขึ้นเราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ เหมือนเราเปิดเทปวงจรปิดเลยนะครับเราเรียกว่าการทำ
อืม
root cause analysis นะครับสามารถเห็นได้เลยว่าเอ๊ะ malware เนี่ยมันเข้ามาโจมตีจากช่องทางไหน เข้ามาทาง Outlook นะ เข้ามาทาง Chrome นะอ่าเข้ามาทาง
อืม
process อื่นๆ เราก็สามารถเห็นได้ เอ๊ะ มีการ run PowerShell มีการวิ่งไป ไอ พี address อื่นๆ เราจะเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้นทั้งหมดเลยทำให้เรารู้ว่าหลังจากนี้เราจะไม่ต้องโดนการโจมตีผ่านทางช่องทางนั้นๆอีกนะครับ เพราะเราจะสามารถกลับไปอุดช่องโหว่เหล่านั้นได้
อืม
นะครับ
ครับผม
ฟังแล้วเคลิ้มมากเลยนะคะ แต่ว่าพี่หนึ่งคุณคุณด้วยค่ะคุณป้านว่า
ครับ
ครับ
รู้สึกเหมือนตัว Endpoint ตัวเนี้ยจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ อี ดี อาร์ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ตัว อี ดี อาร์ ตัวเนี้ยมันคืออะไรยังไงคะ
อี ดี อาร์ นะครับ อี ดี อาร์ เราจะย่อมาจาก Endpoint Detect and Response นะครับ
อ่า
ต้องบอกว่านอกเหนือจากในเรื่องของ
ค่ะ
Intercept X ที่เรามีแล้วเนี่ย ในเรื่องของ Next Gen Endpoint Security ที่เรามีแล้วเนี่ยนะครับ อี ดี อาร์ จะเป็นอีกหนึ่ง เทคโนโลยีที่ออกมาช่วยในการป้องกัน และก็ค้นค้นหาที่มาที่ไปของไวรัสนะครับ ที่เราเรียกใช้คำว่า
อืม
Threat Hunting อยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่า อี ดี อาร์ ของ Sophos นั้นทำอะไรได้บ้าง ขอเชิญคุณเม้งครับ
อ่ะโอ้เราตัดกันแบบนี้เลยเหรอคะ
โอเค
ค่ะเขามีเขามี engineer มาแล้วนะคะวันนี้เขาต้องต้อง
สงสัยจะกลัวว่าผมจะไม่ได้พูดนะครับ ได้ครับนะครับอี
ค่ะคุณเมย์
ดี อาร์ Endpoint Detection and Response นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวต่อยอดจากตัว Intercept X เมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดไปนะครับ
อืม
Intercept X เป็น protection นะครับ แต่ อี ดี อาร์ จะมาทำเพื่อทำ detect and response ต่อให้นะครับ อี ดี อาร์ feature หลักๆเลยเนี่ยก็คือการที่เราจะสามารถเห็นพวกข้อมูลภัยคุกคามต่างๆ เช่น ยกตัวอย่างอยู่ๆก็มีไฟล์ต้องสงสัยเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ เราสามารถเห็น alert ขึ้นมาที่ด้าน dashboard ได้ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ไฟล์เนี้ยต้องสงสัยเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ มีทั้งหมดกี่เครื่องนะครับเออมันมีความน่าสงสัยประมาณไหน
อืม
นะครับ แล้วเราสามารถที่จะทำการ one click response กับมันได้
อืม
กดปุ่มปุ่มเดียวสามารถลบไฟล์เนี้ยจากทุกเครื่องเลยนะครับ ที่เป็นไฟล์ต้องสงสัยลบจากทุกเครื่อง แล้วก็สามารถบล็อกไฟล์เนี้ยไม่ให้ทำงานได้ถาวรเลยนะครับ โอเค
ครับแต่จริงๆแล้ว
ประมาณนี้เสริมไหมคะคุณป้าน
ความสามารถของ อี ดี อาร์ ของ Sophos เองเนี่ยยังมีทำได้มากกว่านั้นนะครับมันทำอะไรนะครับ
ค่ะ
Discover Discover ทำอะไรนะครับคุณมิง
อ๋อโอเคนะครับ Discover นะครับ เรามีฟังก์ชันนะครับใหม่ที่ออกมานะครับ Live Discover นะครับ จริงๆ เรามี สอง ฟีเจอร์ Live Discover กับ Live Response ทีละอันละกันนะครับ Live Discover เนี่ยรองรับทั้ง Windows Windows Server นะครับ Linux แล้วก็ Mac โอ เอส ด้วยนะครับเราสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลต่างๆ
อืม อืม
ภายในเครื่องในองค์กรของเราได้นะครับ เช่นเราต้องการจะทราบว่า เอ๊ะ มีเครื่องไหนบ้างที่ยังไม่ได้ลงแผ่น Security Patch ของ Microsoft เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ เราสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาดูได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราอยากจะรู้ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวกับ Security ก็ยังดูได้ เช่น เอ๊ะ มีเครื่องไหนที่ Memory ต่ำกว่าสี่กิกบ้างนะ เราสามารถดึงข้อมูลพวกนั้นได้
อืม
หลังจากที่เราได้ข้อมูลภัยคุกคามอะไรต่างๆแล้วนะครับ เราสามารถใช้ Live Response นะครับในการที่จะส่ง patch ไปติดตั้งแต่ละเครื่องพวกนั้นได้ด้วยนะครับ
เสริมไหมคะคุณป้านฟังแล้วแบบว่ามันไม่น่าเชื่อเลยจะทำได้เยอะแยะขนาดนี้แต่อันนี้จากสิ่งที่ทาง
ครับ
Sophos เนี่ยได้ Pakcha House ด้วยนะคะ ได้ขาย Sophos ออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างหลายหลายสิบองค์กรเลยนะคะ พูดเป็นหลายร้อยเดี๋ยวทุกท่านอาจจะตกใจ ก็ค่อนข้างการันตีนะคะ ในส่วนของตัว Endpoint รวมถึงถ้าซื้อแล้วก็เพิ่มเติมด้วยโซลูชันที่เราเรียกว่า Wish อี ดี อาร์ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยเสริมมากๆให้ความปลอดภัยของระบบของเราแข็งแรงมากขึ้น เพิ่มเติมในส่วนไหนไหมคะ คุณป้านคุณเม้งสำหรับตัว อี ดี อาร์ หรือในส่วนของตัว Sophos
ครับก็จริงๆต้องบอกว่าในมุมของ Sophos เองเนี่ยเรามีในในเรื่องของโซลูชันในการ management หรือว่าในการบริหารจัดการที่ค่อนข้างง่ายนะครับเราจะมี Product ที่ชื่อว่า Sophos Central
อืม
ที่ใช้ในการบริหารจัดการครับซึ่งผ่านทำงานผ่านคลาวด์
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เรานั่งอยู่ที่ที่ไหนก็ตามนะครับเราสามารถที่จะล็อกอินเข้าที่คลาวด์ของ Sophos เพื่อจะทำการบริหารจัดการได้อย่างง่ายดายทันที
อ่า
นะครับผม
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอีกเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่าให้กับเอ่อ System Engineer หรือว่าด้านเอ่อเอ่อด้าน ไอ ที ของทางแต่ละองค์กรนะคะ ที่จะดูแลได้ง่ายขึ้น คุณเม้งนะคะ มีส่วนเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคลิปนี้สำหรับโซลูชันนี้
จริงๆ โซลูชันของ Sophos นะครับที่อยู่บน Sophos Central ที่เมื่อกี้พูดถึงไปเนี่ยยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับก็อยากจะให้เข้ามาลองดูก่อนนะครับเนี่ยตัว
อืม
Endpoint Protection นะครับเรามี Firewall ก็สามารถบริหารจัดการบนหน้า Sophos Central เดียวกันได้นะครับแล้วก็ยังมีโซลูชันอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น Mail Gateway Phishing นะครับในการป้องกันพวก Phishing อะไรต่างๆพวกนี้ก็อยากจะให้ติดตาม Channel นี้ต่อไปแล้วเราจะได้เห็นโซลูชันต่อๆไปของ Sophos นะครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะเราก็พยายามกระชับนะคะ เนื้อหาแต่ละ อี พี ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวไว้เราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่า น่าจะให้ความรู้ความเข้าใจในส่วนของคำว่า Endpoint Security กับทาง Sophos มากขึ้นโดยเฉพาะตัวที่เราเรียกว่า Intercept X นะคะ ยังไงขอฝากด้วย วันนี้ Pakcha House นะคะ กับหนุ่มๆ Sophos ต้องขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ Pakcha House และ Sophos เอ็กซ์ ดี Firewall ถ้าทุกท่านถูกใจฝาก
กด subscribe
กดไหมกดไลค์
ฮะ
กดแชร์
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
พักจ้า
พักชาโซฟา
โซ ฟอสเอ